ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Auto Today by Ravipol ค่ะคุณผู้ชมค่ะและช่วงที่ 3 กับการตอบคำถามนะคะ เรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับรถยนต์ของคุณผู้ชมนะคะ
ครับ อืม
คุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถตั้งแต่หลังคาลงไปใต้ท้องรถตรงไหนมีปัญหา อาจารย์หัวเราะ
จะปูต่ำเลย
อ๋อ คือจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นจุดไหนไงคะถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันก่อนนะคะเนื่องจากว่าบางครั้งบางทีเกิดอย่างบางท่านที่แบบว่าที่เคยโทรมาคุยกับเราอะนะคะ
อืม อืม
ไปลองทำนั่นทำนี่มาแล้ว หรือว่ากำลังคิดที่จะลองทำเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงจุดหรือว่าไม่มีความจำเป็นต้องไปทำตรงนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้ที่อาจารย์เคยแนะนำไปหลายต่อหลายครั้งเนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกำลังจะตัดสินใจจะทำอะไรกับรถยนต์ของคุณอยู่หรือเปล่า โทรศัพท์เข้ามาคุยกันหน่อยก็ได้ค่ะ ที่ 025254447 และ 0898156825 นะคะ
อืม อ่า
ในช่วงนี้ก่อนที่จะไป คือระหว่างนี้นะคุณผู้ชมคะเราก็จะตอบคำถามจาก SMS อีเมลแล้วก็ Facebook กันต่อนะคะ
อ่าครับดีกว่า
แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ไปคำถามจาก SMS ค่ะ อยากทราบนะคะว่าขับทางไกลสักกี่กิโลเมตรถึงจะเรียกได้ว่าทางไกล แล้วก็ควร cool down ก่อนดับเครื่องหรือเปล่า แล้ว cool down เนี่ยนานสักเท่าไหร่ครับ
จริงๆก็ไม่มีความจำเป็นในรถยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าเอาเป็นว่าคือเราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนะความเร็วเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าขับทางไกลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าตั้งแต่100กิโลเมตรขึ้นไป
เรียกว่าทางไกลแล้วนะคะ
ก็เรียกว่าทางไกลแล้วเพราะว่าในระยะอย่างกรุงเทพพัทยา
ค่ะ
กรุงเทพกาญจนบุรี
ค่ะ
กรุงเทพ หัวหิน
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ถือว่าทางไกลแล้วล่ะครับ
อื
แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอให้เครื่องมันเย็นหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ต้องรอถึงขนาดนั้น
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ทราบประเทศไหนนะว่าเอเวอเรสต์นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าวนอยู่รอบอนุสาวรีย์แล้วได้100 กิโลเมตรนี่เรียกทางไกลไหมคะ
อ๋อจ้ะ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
จ้ะ
คุณผู้ชมนี่ถามตามซื่อเลยจริงๆเลยค่ะเนี่ย
<laughs> ซื่อมากเลยนะครับคำถามเนี่ยจริงๆนะฮะ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเกิดอยากจะ สบถอะไรกับน้องหม่อมก็เชิญนะฮะ
ไปคำถามข้อต่อไปดีกว่าก่อนผมจะโดนอะไรมากกว่านี้
<laughs> ครับ ก็คงไม่มีใครแบบคงจะไม่มีใครทำอย่างนั้นนะฮะ
ไม่เผื่อวิ่งในกรุงเทพแล้วเกิดได้รวมได้100 กิโลเมตรมันจะเรียกว่าเป็นทางไกลด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาอย่างนี้ ไปนี่แล้วกัน ไปดูฟอร์มูล่าวันวันที่ 18 ราชดำเนินอย่างนั้นนะเขาวิ่งแบบนั้นนะอาจจะวิ่งทางไกลก็ได้
ค่ะ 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 ที่ราชดำเนินไม่ได้มีแค่มวยใช่ไหมคะ
ฮะ ครับก็จะวิ่งราชดำเนินนะ
ต่อไปต่อข้อต่อไปดีกว่า
อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวจะไปดูค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
อันนี้ต้องทำตาโตก่อนเพราะว่า Civic ตาโตนะคะ ปี 97 ค่ะ VTEC สตาร์ทเครื่องแล้วพอฟังเสียงเครื่องยนต์ก็ปกตินะครับ แต่ว่ามีเสียงสายพานดังนิดหน่อย จากนั้นพอขับไปจนความเร็วเนี่ยประมาณสัก 60 ขึ้นไปเนี่ยเสียงเครื่องเริ่มดังขึ้นแล้วก็ดังมากด้วย ดังจนหูอื้อไปเลย ไม่ทราบปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรและจะแก้ไขยังไงดี
ปี 97จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเครื่องยนต์เนี่ยบางทีอาการสั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เกิดจากเสียงวาล์วก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เสียงอื้ออึงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพราะเสียงวาล์วเคกเนี่ยก็อีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เสียงลักษณะนี้บางทีบางครั้งอาจจะเกิดจากเสียงที่ เกิดจากยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ อาจจะฉีกขาดอาจจะทรุดแล้วก็มีการให้ตัวของตัวเครื่อง
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเสียงขึ้นได้เช่นเดียวกัน
ที่บอกว่าดังมากเลยเนี่ยนะคะ
ครับเสียงที่เกิดอื้ออึงเนี่ย
อืม ค่ะ
บางทีบางครั้งก็ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวพัดลมก็ได้
ค่ะ
นะครับพัดลมที่อาจ
อืม
จะ มีการ
ค่ะ
โดนลมโดนอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
หรือไม่ก็เป็นสายพานที่ และถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้สื่อเรื่องของเสียงออกมาด้วย
ค่ะ อ๋อมันดังยังไงใช่ไหมคะ
เสียงลักษณะของมันดังลักษณะไหน
ค่ะ
มันจะได้แบบ
อืม ถูกจุด
วิเคราะห์ได้ถูก <laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของคำถามท่านนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ลองโทรศัพท์เข้ามาคุยกันนะคะอย่างปัญหาที่มันเกิดขึ้นควรที่จะรีบแก้ไขไหมคะ
ก็ ถ้าเป็นเกี่ยวปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเขย่าของตัวเครื่องแต่ส่วนใหญ่แล้ว
อืมค่ะ
เครื่องยนต์ที่มันยางให้เครื่องเกียร์แท่นเกียร์ฉีกขาดเนี่ย มันอยู่ในรอบเดินเบามันจะให้ตัวมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการวิ่งจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
จะไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะก็ถ้ามันดังมากจะเรียกว่าเป็นดังจนรำคาญจะมันหูอื้ออะไรขนาดนั้นก็เดี๋ยวลองโทรเข้ามานะคะเดี๋ยวมาคุยกันเอาละค่ะจากสงขลาค่ะคุณโยธินสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับพอดีผม
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยว
ติดตาม
ขอเสียงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
รายการมาหลายวันแล้วครับ ฮัลโหลครับ
คุณโยธินคะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับพอดีผมติดตามรายการนี้มาหลายวันแล้วก็พอดีออกรถใหม่ฟอร์ดเฟียสต้า 1,400มานะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วว่าเกียร์ตัวมันเป็นออโต้ sport shift หมายความว่า สมมติว่าเราขับออโต้อยู่ปกติแล้วสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราปรับเปลี่ยนเป็น sport shift ได้เลยไหมหรือว่าต้องหยุดรถอะไรก่อนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่จำเป็นต้องหยุดครับ จะใช้ความเร็วขนาดไหนก็สามารถที่จะใช้โหมดของ Sport Shift ได้ นะครับ Sport Shift เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราผลักขึ้นมาความเรายังไม่ได้ตบไปที่บวกหรือลบนะครับ
ก็คือปรับ
มันความเร็วก็ยังอยู่ในระดับนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการอัตราเร่งสมมุติว่ามันไปที่ เกียร์4อยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะแบบต้องการอัตราเร่งนะครับรู้สึกว่าพอเราเหยียบลงไปแล้วความเร็วมันไม่ต่อเนื่องมันคือไม่ปื๊ดต่อเนื่องไปเนี่ยเราก็อาจจะ ตบมาที่ตัวลบเพื่อที่จะให้เกียร์นั้นมันต่ำลงมา นะครับแล้วก็สามารถที่จะ
หมายถึงช่วงเร่งแซงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
หมายถึงเวลาช่วงเร่งแซงอะไรสมมติว่าเครื่องไม่แรง
ใช่ครับช่วงเร่งแซงเนี่ยนะครับ
ครับ
พอต้องการอัตราเร่งนะครับเราก็ต้องใช้เกียร์ต่ำลงมาอย่างนี้เราสามารถที่จะใช้ได้เลยครับ
ครับ อีกคำถามหนึ่งหมายถึงรถที่ออกมาใหม่นี้ การ run-in นี้ต้องสัก
ไม่จำเป็นอีกเหมือนกันเพราะว่ารถปัจจุบันนี้เขามีการพอจากสายพานการผลิตมาการผลิตแล้วเนี่ยเขาจะออกมาวิ่งเลยนะก็จะมีสนามของเขาอยู่ที่ในโรงงานประกอบรถอ่ะ ก็จะมีแบบวิ่งแบบในสภาพต่างๆเลยเนี่ยเขาก็จะมีการ test เลย
ครับก็คือไม่ต้องไป
อย่างนั้นก็มีความจำเป็นหรอกครับที่ต้องมีการ run-in แต่ ถ้าเป็นไปได้ควรจะไม่ควรใช้ความเร็วสูงคงที่
ครับ
นะครับเช่นเราไปใช้ความเร็วสูงอยู่ที่140 150แล้วก็แช่คงที่อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
งั้นไม่สมควร นะฮะ
ครับแล้วอีกคำถามหนึ่งผมเคยดู ทางช่องจานดาวเทียมทีวีนะครับมันจะมี
ค่ะ
ครับ
พวกน้ำมันที่ช่วยหล่อลื่นเป็นพวก X1R หรือ Golden Tech อะไรพวกนี้มันเติมเข้าไปแล้วมันจะช่วยได้ไหมครับ
อืม
ไอ้พวกเคลือบพวก เฟืองอะไรพวกนี้ใน
ไม่มีความจำเป็นอีกเหมือนกันครับ
ระบบ
รถใหม่นะครับรถใหม่เนี่ยไอ้พวกเครื่องยนต์อะไรต่างๆพวก กระบอกสูบผนังกระบอกสูบมันก็ยังฟิตของมันดีอยู่ ไอ้สำหรับ
ครับ
พวกอย่างนั้นเนี่ยมันเหมาะสมสำหรับรถที่ใช้ผ่านการใช้งานมานานแล้ว อาจจะต้องใช้สารพวกสารเคลือบอะไรแบบนั้นเข้าไปช่วย
ครับ
แต่ถ้ารถใหม่ไม่มีความจำเป็นครับเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ใช้น้ำมันเครื่องปกตินี่แหละครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ครับ
นะครับ
ครับครับ
ค่ะ มีคำถามอื่นเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ได้ครับขอบคุณมากเป็นรายการที่
ครับ
ค่ะ
ดีมากเลยครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณเช่นเดียวกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะกำลัง
ก็เป็นแนะนำเพิ่มเติมว่า
ค่ะ
ให้ใช้ค่าความหนืดหรือว่าถ้าตามที่ ถ้าอยู่ในช่วงวารันตีเนี่ยตามที่ทางบริษัทเขากำหนดไว้
ค่ะ
หรือว่าส่วนใหญ่บริษัทเขาจะกำหนดไว้ว่าค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ W30
ค่ะอืม
จะอยู่ประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับ
จากมีนบุรีค่ะ
ฮะ
สงขลาแล้วไปต่อมีนบุรีเลย
อ๋อมีบุรีเลยฮะ
<laughs> คุณดิเรกคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมออกรถแอนติส นิวแอนติสฮะตัวใหม่
ครับ
แล้วตอนนี้ผมไปติดตั้ง LPG แล้ว
อือฮึ
อยากทราบว่าการใช้งานของ LPG เนี่ย เราต้องใช้น้ำมันระยะเท่าไหร่ ใช้แก๊สดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือขับน้ำมันกี่กิโลแล้วก็วิ่งทางไกลครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นตัว อันนี้ไม่ใช่ตัวของที่บริษัทใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ติดตั้งเอง LPG
ติดตั้งเองใช่ไหมครับ
เป็นหัวฉีดระบบหัวฉีดนะเป็นลิตร
มันมีของปตทที่เขาขายน้ำมันเครื่องที่ใช้กับก๊าซโดยเฉพาะ เอาน้ำมันเครื่องตัวนั้นแหละครับ
อ๋อครับ
ครับมันจะมีตัวน้ำมันเครื่องที่มีบอกว่าเลยว่า
อ๋อ
น้ำมันเครื่องตัวนี้ใช้กับก๊าซ กับเครื่องยนต์ที่ใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อครับผม
เพราะตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าก๊าซมันมีค่าความร้อนของมันสูงกว่าเชื้อเพลิงปกติ
ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ารถใช้ก๊าซจะร้อนกว่า
เรียกว่าเป็น จะร้อนมากนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องตัวนี้มัน จะช่วยในเรื่องของการลดความอุณหภูมิของความร้อนของเครื่องยนต์ นะฮะ
ครับครับแล้วถ้าเกิดเราใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์นะครับ
แล้วก็
เป็น synthetic 100%
synthetic 100%ไอ้ synthetic เนี่ยบางทีมันก็ทนความร้อนอยู่เหมือนกันในระดับหนึ่ง นะก็คือสังเคราะห์100%เนี่ยมันก็ทนอยู่ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องของไอ้ตัว synthetic เนี่ยมันค่อนข้างจะค่าความหนืดมันต่ำอ่ะ
ครับ
เพราะมันจะเหลวมากกว่าก็คือเพื่ออะไรเพื่อที่จะนะให้ดูดขึ้นมาหล่อลื่นได้ไว มันดีอย่างแต่ว่าแต่สังเกตแล้วเนี่ยบางทีบางครั้ง ไอ้เหล็กวัดเนี่ย มันต่ำกว่าจาก minimum พอวิ่งไปได้ประมาณสัก 3,000 กิโลเนี่ยมันต่ำมาก็เกือบ
ครับ
มากกว่าลิตรนะฮะเกือบลิตรนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ครับครับ เออสมมุติว่าผมอยากจะขับรถทางไกลใช่ไหมครับ
ครับ
ผมควรจะเติมน้ำมันในถังเป็นโซฮอลหรือซูปีนธรรมดาดีครับคือซูปีนหรือ91ธรรมดา
คนใช้ไม่เป็นไรครับใช้แก๊สโซฮอลก็ได้ครับแก๊สโซฮอลเนี่ย ตัวนี้เนี่ยของคุณเพิ่งซื้อมาใช่ไหมถ้างั้นตัวนี้ก็ใช้
ใช่ครับใช่ครับ
E20 ได้ก็ใช้ E20 เถอะครับ
อ๋อครับผม
อืม
ประหยัดตังค์เราด้วย
อ๋อใช้ E20 ได้อ๋อจะประหยัดด้วยใช่ใช่
นะฮะประหยัดตังค์เราด้วยครับเพราะว่าก็
อืม
E20 มันราคามันต่ำกว่าแก๊สโซฮอล E10 ด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่
ยิ่งวิ่งทางไกลด้วยนะคะ
อ๋อแต่ไม่เกี่ยวกับพวกลูกยางพวกอะไร
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเพราะว่า รถพวกนี้มันถูกพัฒนามาแล้วถูกให้ไอ้เรื่องที่อุปกรณ์อะไรที่มันจะมีผลต่อแอลกอฮอล์หรือว่าต่อเอทานอลเนี่ยมันจะเขาจะนั่นละก็จะไม่มีแล้วนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้เครื่องยนต์ที่คุณใช้อยู่เนี่ยถ้าจะมีผลในเรื่องความสึกหรอหรือความเสียหายเนี่ยเร็วกว่าปกติเพราะว่า
อ๋อครับ
เนื่องจากมันไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์ที่ทางบริษัทเขาติดตั้งก๊าซ ไอ CNG มาโดยตรง
อ๋อครับครับ
นะฮะ ฉะนั้นคุณจะต้องทำการดูแลบำรุงรักษามันมากเป็นกรณีพิเศษ
ดีกว่าเดิม
ครับดีกว่าเดิมครับใช่ครับ
อ๋อครับ
นะครับน้ำมัน
คือบาง
น้ำหล่อเย็นเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะให้ใช้เป็นแบบ100%นะ คือหลีกเลี่ยงเรื่องน้ำเปล่าไปเลยอ่ะ
อ๋อครับครับ
อืม
อ๋อคือเราซื้อจากเป็นแกลลอนเลย
ใช่ใช่ซื้อเป็นแกลลอนเลยนะฮะเป็นเอา coolant นี่แหละเติมเลย
ไม่ต้องผสมน้ำแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อครับตอนนี้ผมก็สั่งของเป็นแกลลอนมาใช้เหมือนกัน
นะครับ
อืมครับผม
มันจะช่วยลดความร้อนได้ฮะ
ก็โอเค อ่าพอดีเรากลัววิ่งทางไกลแล้วเดี๋ยวจะ